สวัสดีครับผมภูมินะครับจากเต็นท์จามร รถสวย วันนี้เราจะพามาชมเจ้าอีซูซุสีทองคันนี้นะครับ สำหรับเจ้าอีซูซุสีทองคันนี้นะครับจะเป็นรถยนต์ปีจดทะเบียนปี ศูนย์เจ็ด นะครับ รุ่นย่อยของมันคือรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ นะครับจะเป็นรุ่นท็อปของเขานะครับกระจกไฟฟ้ารอบคัน สภาพสีโดยรวมของรถคันนี้นะครับตีไว้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังคงเดิมสีเดิมจากโรงงานไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับตำหนิจุดเดียวของรถคันนี้คือบริเวณฝากระโปรงนะครับเนื่องจากตัวรถเนี่ยเคยใส่กันแมลงมาก่อนทางเราไม่ได้เก็บสีตรงนี้ให้นะครับเพราะอะไร เดี๋ยวรอจะพาไปดูกันนะครับ สาเหตุที่เราไม่ทำสีฝากระโปรงนะครับเพราะว่าตัวรถคันนี้น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับเราจึงยังคงไว้สภาพเดิมที่สุดนะครับรวมถึงตัวแก้มของรถนะครับคานหน้า เพลทของตัวรถยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ สิบสาม ปีไม่เคยถอดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเราให้ดูกันเลยนะฮะ น็อตฝากระโปรงทั้งขวาและซ้ายนะครับไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวฝากระโปรงยังคงเป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีชนไม่มีทำสีนะครับ สำหรับล้อคันนี้นะครับเราตั้งใจเลือกลายเวลเขากวางมาให้เพื่อให้ตัดกับสีของตัวรถนะครับพร้อมเปลี่ยนยางใหม่ ให้เลยนะครับเป็นซูแม็กปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นยางแบบหนานะครับไม่ใช่ยางแบบบางเพื่อคงไว้สำหรับการใช้งานจริงของลูกค้านะครับ ด้านหน้านะครับเราโหลดแบบพอดีพอดีนะครับเป็นสตัดปรับเกลียวนะครับถ้าลูกค้าไม่ถูกใจก็ไปโหลดเองได้เลยนะครับด้านหลังนะครับใส่กล่องโหลดไว้นะครับ ตัวนี้ตั้งใจนะครับตั้งใจให้หลังเตี้ยกว่าหน้านะครับเอาใจวัยรุ่นนะครับแต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านใดเอาไปแล้วไม่ถูกใจนะครับก็ไปปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ ในส่วนของภายในรถคันนี้นะครับ ทุกอย่างมายังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับขาวๆเลยนะครับ หายากนะครับสิบสามปีสวยขาวได้ขนาดนี้นะครับ ไม่มีชำรุดทรุดโทรมเลยนะครับตัวรถเป็นกระจกไฟฟ้ามาจากโรงงานนะครับ ในส่วนที่ลูกค้าถามกันเข้ามานะครับว่าทำไมรถคันนี้เลขไมล์น้อยจังนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลณวันนี้นะครับ ต้องชี้แจงก่อนว่ารถคันนี้เดิมเจ้าของนะครับเป็นผู้ใหญ่ใช้กันในครอบครัวแล้วก็มีรถหลายคันนะครับ ตอนที่เราไปซื้อนะครับ เราก็ยังไม่มั่นใจเหมือนที่ลูกค้าไม่มั่นใจเรานั่นแหละ นะครับ เราจึงนำรถคันนี้ไปเช็คที่ศูนย์มานะครับ พบว่ารถคันนี้ มีการเข้าศูนย์โดยเฉลี่ยปีละแค่ หนึ่งหมื่น กิโล ก็คาดการได้ว่าไมล์อันนี้เป็นไมล์แท้นะครับ สอบถามทางเจ้าของเจ้าของก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเลขไมล์นะครับ อันนี้ลูกค้าสบายใจได้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เราได้มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กับลูกค้าทั้งหมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเบรก นะครับ รวมถึงการตรวจเช็คน้ำกลั่นในแบตเตอรี่ให้เพียบพร้อมนะครับ เราจะพามาดูกันเลยว่าความสดของเครื่องคันนี้คืออะไรนะครับ ลูกค้าจะสังเกตดูได้เลยนะครับ mark เดิมของโรงงานยังคงอยู่นะครับ อันนี้เราไม่ได้ทำกันเองนะครับ เป็น mark ที่โรงงานอีซูซุเขาแต้มไว้นะครับ อ่าซึ่งเราจะเจอได้ในรถเลขไมล์น้อยๆนะครับ จะจะยังมี mark เดิมของโรงงานอยู่นะครับอืม ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ได้ว่ารถคันนี้ไมล์น้อย แล้วก็ ลูกค้าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ โดยภาพรวมรถคันนี้นะครับ เพียบพร้อมต่อการใช้งานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคารถคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหาเฮียจามอนนะครับ ว่าวันนี้เฮียเราจะขายเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆรถก่อนนะครับ สีทองไม่ได้แก่นะครับ อ่า ถ้าเราแต่งเป็นเนี่ยสวยแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอเฮียนะครับ วันนี้ปกติเฮียขายรถคันนี้อยู่เท่าไหร่ครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เฮียขายเท่าไหร่ครับ อ๋อฉีกทิ้งเลยนะครับ ฉีกไปราคาทิ้งเลยนะครับ วันนี้เฮียจัดราคาพิเศษ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับ รีบๆเข้ามานะครับ เพราะรถคันนี้เป็นปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นะครับ โฉมข้าวหลามตัดแท้ไม่ได้แปลงนะครับ หายากนะครับ สภาพขนาดนี้ราคาไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับ เข้ามาติดต่อที่เต็นท์ได้เลยนะครับ เต็นท์อยู่ลำลูกกาคลองสองปทุมธานีนะครับ เฮียจามอนจัดให้แน่นอนครับผม